สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ ย้ายเจ้าก้านยาวกลับมาบ่อ เมื่อปีที่แล้วเมื่อปลายปีที่แล้วจำกันได้หรือเปล่าครับ ตอนนั้นมาขุดไว้ได้แค่หน่อยเดียว ก็ย้ายออก เนื่องจากว่าหมดที่ลง สภาพดินโอ้โห ไม่อยากจะพูดครับ ผมบอกแล้วเคยพูดแล้วครับว่า ดินเป็นก้อนๆอย่างนี้ ขายยาก ถ้าไม่ไปถมสระหรือว่าถมที่นี่ หมดสิทธิ์เลยนะที่จะขายอ่ะ แต่พอดี มีงานถมสระครับก็เลยย้ายเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มมาฮะ กำลังจะแต่งทางลงไปเอาข้างล่างครับน้ำวิทแห้งแล้ว ปลาไหลนี่ ยังไม่เห็นสักตัวเลย เจ้าก้านยาวกำลังจะเปิดขี้โคลนออกนะ เพื่อว่าจะให้หกล้อลงมาเอาข้างล่างฮะ มันไม่น่าจะมีปัญหานะดินแบบนี้ฮะแข็งอยู่แล้วฮะ สบายอยู่แล้วครับน่าจะ วิ่งได้ง่ายอยู่ หกล้อดั้มก็ จอดรอกัน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอเอาขี้โคลนนี่ก่อนดินเปียกๆเนี่ย ออกก่อนครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่าง คนขับจะเห็นผมหรือเปล่า สวิงมานี่น็อกเลยนะ ดูเนี่ย ขี้โคลนบางๆครับนี่ ประมาณ10-20 เซนนี่บางๆครับ สูบน้ำแห้งแต่ปีที่แล้วแล้วดินเริ่มแตกและแห้งแล้ว เริ่มแห้งลงครับแต่ก็ยังเปียกๆอยู่ตรงนี้ รู้สึกว่าดินจะน่วมหน่อยนะตรงนี้ต้องล้วงออกครับ ล้วงออกแล้วก็ เอาดินตัวข้างบนนี่แหละ ลงมาแทนที่ฮะนี่รู้สึกว่าจะอ่อนๆอยู่นะนี่ อ่อนๆอยู่ฮะ โอ้โหดินนี่กดดูครับโอ้แข็งแล้วแข็งแล้ว ตรงไหนที่มันถูกน้ำขังไว้นานๆนะมันก็จะอ่อนๆนะแต่ข้างล่างมันแข็งอยู่เลยฮะ ข้างบนนี่ขี้เหร่มากเลยนะดินนะแต่ข้างล่างลงไปนี่จะเป็นดินดานขาวครับ สีขาวล้วนอยู่ ขึ้นมาดูทางด้านบนดีกว่าอยู่ข้างล่างเกะกะเขา การทำงานเดี๋ยวจะโดนมุงกี สลบไม่รู้ตัว ความลึก ไม่อั้นนะ เจ้าของอยากได้น้ำใช้เยอะๆครับดูฮะ ปลูกอะไรไว้เต็มไปหมดเลย ทั้งลำไยทุเรียน โอ้มะขามเทศ เยอะแยะไปหมดเลยครับ ปลูกเยอะต้องการใช้น้ำอย่างเยอะครับ มีแล้วลูกหนึ่งนะ ไม่พอฮะดูเอานี่แค่เดือนเดียว มกรายุบไปเป็นเมตรเลยฮะแล้วต้องรดน้ำทุกวันด้วย ก็เลยต้องการบ่อลึกๆไม่กำหนดความลึกนะครับบ่อลูกนี้ มาดูมุมนี้ดีกว่ามุมกว้างๆ เนื่องจากว่ามันถูก น้ำขังไว้นานนะ ไม่รู้กี่ปีเลย สูบแห้งได้แค่เดือนเดียวเอง มาลงงานแล้ว ลงตั้งแต่วันสูบเสร็จนั่นแหละ สูบเสร็จก็ลุยเลย แต่ทีนี้เราจะเข้าไปเอาข้างในก่อนนะ จะเข้าไปเอาข้างในก่อน โอ้โห เริ่มเกลี่ยลงแล้ว เริ่มปรับดินลงแล้ว เดี๋ยวเรามาดูครับว่า หกล้อจะขึ้นไหวกันไหม นี่ดินที่สูบไว้ แค่เดือนเดียว หน้าดินเริ่มแตกระแหงแล้ว อ่ะเดี๋ยวเจ้าก้านยาวก็จะถากดินข้างบนนี่แหละ ปรับมาเรื่อยๆปรับมาเรื่อยๆครับให้มันลาดเอียงให้มันรับกันฮะนี่เริ่มถากลงมาแล้วฮะปรับลงมาเรื่อยๆแล้ว อ่ะเริ่มแล้วเอาดินแห้งๆกบกลับคืนครับกบกลับคืน อ่ะรวมด้วยช่วยกันครับพอดี หัวหน้าแม็กดันดินอยู่แถวๆนี้ผมก็เลยโทรไปว่า มาช่วยเจ้าก้านยาวหน่อย ไล่ดินลงไปหน่อยปรับให้มันลาดเอียงครับ ใกล้แล้วนะเดี๋ยวเราค่อย มาดูกันว่าจะขึ้นกันไหวไหม เจ้ากันยาวก็ล้วงเอาดินนู่นเลย ดินในสระนี่แหละ ขึ้นมาปูฮะให้มันรับกัน ไม่ต้องทาให้ตรงนี้มันต่ำลงฮะ เดี๋ยวมันจะชันเกินไปครับเอาดินมาเสริมเอาเลยฮะ ถ้าถากตรงนี้ลงไปปรับ ให้มันรับกันก็ได้อยู่ แต่มันจะชันก็เลยทำแบบนี้ดีกว่าเอาดินขึ้นมา ปูฮะ มาทำทางฮะ เนี่ย รวมด้วยช่วยกันอย่างก็แป๊บเดียวครับ อีกไม่กี่อึดใจฮะเดี๋ยวก็ได้ ลองแล้ว หกล้อก็ยืนตรงนี้เลย เจ้ากันยาวเอื้อมถึงแล้วครับมันถึงขอบบ่อพอดีฝั่งนู้น กดหน่อยกดหน่อย อ่ะขึ้นมาย่ำครับ เจ้ากันยาวขึ้นมาเดินย่ำให้ ทดสอบครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินตัวนี้ไปกบสระครับ ขุดสระไปกบสระครับ งานนี้ ไม่ได้ใช้รถไถครับเขามีรถไถของเขาเองหัวหน้าแบ็กก็ สบายเลย เดี๋ยวผมจะให้หัวหน้าแม็กขับรถหกล้อครับเนื่องจากว่าหัวหน้าติ๋ม ญาติเสีย ก็เลยไปงานศพ น่าจะมาพรุ่งนี้แหละขอลาไป3 วันครับ ที่ผมหายไปไม่ได้ไปไหนหรอกขับหกล้อเองครับ เมื่อวานเลยไม่ได้ลงคลิป ขับหกล้อเองเลยพอดีมาได้งานกบสระ วันนี้ได้กบสระครับก็เลยหัวหน้าแม็กอย่าให้หัวหน้าแม็กขึ้นขับหกล้อแทนครับวันนี้ เมื่อวานผมขับเองวันนี้เปลี่ยนให้หัวหน้าแม็กขับมั่ง ทำให้มันกว้างๆไว้ดีฮะ อย่าแคบ กว้างๆไว้ดีแล้ว แต่งทางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ใครจะเป็นผู้โชคดีรายแรก ที่จะมาเสี่ยงลองทางใหม่ฮะ แต่ผมคิดว่าน่าจะมียุบอยู่ แต่อาจจะยุบไม่มากหรอก ยุบไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็เอาดินมาเสริมได้ เฮ้ยหัวหน้าเปิ้ลหัวหน้าเปิ้ลถอยมันตรงเหลี่ยมถอยมันตรงเหลี่ยม ทำที่กั้นไว้ครับป้องกันไว้เดี๋ยวรถมันจะไหลลงมาใส่กันเองฮะ ไม่มีประกันด้วยไม่รู้จะไปเคลมที่ไหนถ้ารถใส่กันเองเนี่ย อ่ะ มาละถอยมาแล้ว ยุบนิดหน่อยฮะผมดูท่าทางแล้วยุบนิดหน่อย ดินแบบนี้เดี๋ยวใส่ปุ๊บ ลองกัน 2-3 รอบก็อยู่แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหา เอาพอยางลูกพี่ลองทางก่อนไหม หรือว่าจะจัดหนักจัดเต็มไปเลย ยุบนิดหน่อยยุบนิดหน่อยอ่ะมองเห็นครับนี่ โอ้ ไม่เห็นไหมผมว่ามันยุบนิดหน่อยไม่มีปัญหา เดี๋ยวเอาดินใส่ก็อยู่นี่ ไม่อยู่มันจะไปไหนใช่ไหมครับมันก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละ ไม่มีปัญหาครับขึ้นสบายสบาย ตีโค้งมาเลยฮะ ตีโค้งหักศอกมาเลย อ้าวผ่านไปแล้วครับเดี๋ยวให้ดูอีกคันหนึ่ง หัวหน้าแม็กขอลองเองเลย ผมอุตส่าห์ปรับทางกับมือนี่ขึ้นมาแล้วครับหัวหน้าแม็ก วันนี้ให้ขับแทนผมวันหนึ่ง พรุ่งนี้หัวหน้าติมน่าจะมาฮะ แหมอาจารย์ทุยนี่มีการลักไก่นะ เจอแต่งาน ผสมมางานนี้ก็ผสมอีกแล้วครับดูดิโรยดินแห้งไปสามมุงกีแล้วก็เอาดินเปียก ไว้ตรงกลางแล้วก็โปะด้วยดินแห้งอีกรอบหนึ่ง อ่ะมาดูกันครับว่า ไปไหวไหม เออสบายสบายแทบไม่ค่อยได้เร่งเลย นี่ เดี๋ยวมันไม่อยู่ใส่ไปอีกเดี๋ยวก็อยู่ฮะนี่ยุบยุบนิดหน่อยนี่ เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ